สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาเจอกับครูก้อยนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะเรียนหน่วยเรื่องฤดูหรรษาค่ะ ฤดูของเราในประเทศไทยมีถึง 3 ฤดูเลยนะคะ วันนี้คุณครูก้อยจะให้เด็กๆมารู้จักกับชื่อของฤดูต่างๆ เริ่มต้นจาก ฤดูฝนค่ะ เด็กๆพูดตามครูก้อยนะคะ ฤดูฝน ฤดูฝนจะมีลักษณะก็คือมีฝนตกชุกชุม ฤดูร้อนค่ะ เด็กๆพูดตามครูก้อยนะคะ ฤดูร้อน ฤดูร้อนจะมีลักษณะอากาศที่ร้อนอบอ้าว พระอาทิตย์ส่องแสงแดดแรง และก็มีลักษณะของความร้อนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ฤดูที่ 3 ฤดูหนาวค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ ฤดูหนาว ฤดูหนาวจะมีลักษณะอากาศที่เย็นสบาย บางสถานที่ก็มีอากาศหนาวจัด เด็กๆได้รู้จักฤดูของประเทศไทยทั้ง 3 ฤดูไปแล้ว และเด็กๆก็ได้รู้จักฤดูต่างๆ รวมถึงลักษณะของอากาศด้วยนะคะ สำหรับใบงานวันนี้เป็นอะไร เด็กๆไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เมื่อเด็กๆได้รู้จักชื่อของฤดูกาลต่างๆแล้วนะคะ ใบงานวันนี้บอกว่าให้นักเรียนจับคู่ภาพ เครื่องแต่งกายและฤดูกาล จากนั้นระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ คุณครูก้อยจะมาทบทวนเรื่องฤดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆมองรูปภาพแล้วพูดตามครูก้อยนะคะ ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูร้อน ใช่แล้วค่ะ เครื่องแต่งกายแต่ละฤดูมีความแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นฤดูหนาวค่ะ เด็กๆควรสวมเสื้อผ้าที่มีลักษณะแบบไหนคะ ใช่แล้วค่ะ มีลักษณะหนาและอบอุ่นนะคะ ลากลงมาเลยค่ะ ฤดูฝนล่ะคะ เมื่อมีฝนตก เด็กๆควรสวมเสื้อผ้าป้องกันตัวเอง ด้วยการสวมเสื้อกันฝนนะคะ และฤดูร้อนอากาศร้อนอบอ้าว เราควรสวมเสื้อผ้าที่มีลักษณะแขนสั้นและสบายค่ะ จากนั้นเด็กๆระบายสีภาพเลยนะคะ ครูก้อยระบายสีเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆได้รู้จักชื่อของฤดูกาลต่างๆแล้ว อย่าลืมนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆควรเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ล้างมือทำความสะอาดร่างกาย และอย่าลืมดื่มนมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ